ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี เป็นศาลขนาด 4 บัลลังก์ มีผู้พิพากษาดำรงตำแหน่ง 6 อัตรา คือ นายวีระสากุล ตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี นายมนชัยโพธิ์ทอง ตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้น ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี นายอรรณพ วรพจน์พิสุทธิ์ ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี นางสาวอรพรรณ วรกิจธำรงชัย ตำแหน่งผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี นายสมยศจันเปล่ง ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโส ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี และนายสุเทพ ค้าเจริญ ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ข้าราชการศาลยุติธรรมมี 23 อัตรา โดยมีนายพิชิตสอนประชุม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี มีลูกจ้างประจำ 2 อัตรา พนักงานราชการ 2 อัตรา พนักงานจ้างเหมารายบุคคล 4 อัตรา องค์ประกอบของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ยังประกอบด้วยผู้พิพากษาสมทบ รุ่นที่ 8 จำนวน 48 คน โดยมีนายสมนึก นาคศักดิ์เสวี เป็นประธานผู้พิพากษาสมทบ และมีผู้ประนีประนอมคดีครอบครัว จำนวน 14 คน การแบ่งส่วนราชการภายใน และกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นไปตามประกาศสำนักงานศาลยุติธรรม ตั้งแต่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2560 ซึ่งกำหนดให้สำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี แบ่งงานภายในออกเป็น 6 กลุ่มงาน มีหน้าที่ความรับผิดชอบคือ กลุ่มงานช่วยอำนวยการ กลุ่มงานคลัง กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ กลุ่มงานคดี กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท และกลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี มีเขตอำนาจครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดราชบุรี รวม 10 อำเภอ และมีสถานีตำรวจ จำนวน 16 สถานี คำสั่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ที่ 98/2564 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการกิจกรรมและโครงการตามกระบวนทัศน์ใหม่ กลุ่มที่ 1 คณะกรรมการป้องกันการกระทำผิดของเด็กและเยาวชน กลุ่มที่ 2 คณะกรรมการประนีประนอมคดีครอบครัว กลุ่มที่ 3 คณะกรรมการสร้างและประสานเครือข่ายชุมชน กลุ่มที่ 4 คณะกรรมการประสานเครือข่ายส่วนราชการ และองค์การด้านเด็ก เยาวชน สตรี หรือครอบครัว กลุ่มที่ 5 คณะกรรมการสืบค้นสาเหตุแห่งการกระทำผิด กลุ่มที่ 6 คณะกรรมการกิจกรรมบำบัดของศูนย์ให้คำปรึกษา กลุ่มที่ 7 คณะกรรมการกิจกรรมทางเลือก ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ดำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรม ภายใต้หลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พิจารณาพิพากษาอรรถคดี ด้วยความรวดเร็ว เป็นธรรม และมีมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ทั้งมุ่งนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัยมาใช้ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการอำนวยความยุติธรรมของศาลยุติธรรมได้โดยง่าย โดยมุ่งเน้นการแก้ไข บำบัด ฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ให้กลับตนเป็นพลเมืองดี และธำรงไว้ซึ่งสถาบันครอบครัว